ก็ดูซื้อไก่งูกินไม่ต้องร้อยไม่ต้องพันเศษตังค์แล้วกันลุงๆกระเป๋าที่วัดเนี่ยเส้นเนี้ยดอกเนี้ยหนึ่งร้อยบาทนะ อันนี้ไม่ไม่ขายอันนี้ผมให้ แต่ให้คนดูตรงเนี้ยอ่ะซื้อไก่งูกินอันนี้ผมขอ อ่ะผมขอสักยี่สิบบาทพอ แพงไหมเงินยี่สิบบาทโอ้ถ้าเงินยี่สิบบาทแพงอย่าไปเอาเลยครับของดีตะกรุดทองกับหลวงปู่
มีเงินหมื่นเงินแสนทุกๆคนนะหลวงพ่อถ้าเกิดเป็นพ่อค้าแม่ค้าบูชาเข้าบ้านัให้เขาทำมาค้าขายของดีๆให้เงินทองทุกสิ่งทุกอย่างหลั่งไหลเทมาดุจแม่น้ำคงคาที่หลั่งมา
ครับสวัสดีคร บพี่น้องบ่าวบรรณ์บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งงูเผือกเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อไม่เคยถูกซื้อบนออกล่างล่างออกบนมันเฉียดไปเฉียดมาไปโดนจิตโดนใจใครบูชาหลวงปู่ทวดหลังไอ้ไข่เข้าบ้านไปขอให้เขารวยทั้งบ้านทั้งตระกูลให้มีเงินหมื่นเงินแสนร่ำรวยทุกๆคน
งูใหญ่เผือกเนาะพี่น้องเนาะ เอาติดตามมันเด้อพี่น้องเด้อ
ให้เขารวยด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทา
อ่ะดูงูนะครับเพราะผมเล่นไว ผมใช้เวลาแค่ธูปครึ่งดอกดูธูปด้วยนะครับ ผมไม่มีอะไรมาขายเรื่องบารมีองค์เทพทันใจผมจะเลิกพูดถึงสิ่งนี้ไม่ต้องกลัวผมจะมาขายคุณ เดี๋ยวบางคนบอกให้พูดไปพูดมาเดี๋ยวมันก็เอาพระมาขาย อย่าหาว่าดูถูกนะครับ เพราะที่นี่ผมไม่เคยมา แต่บารมีเทพทันใจแบบนี้นะครับสร้างขึ้นมาจากเนื้อกระไหลทอง ผสมขึ้นมาจากทอง อ่ะผมจะดับธูปนะเออผมถามคนดูคำนึงเนี่ย มีใครยินผมตรงนี้มีไหมครับ ที่ว่าเป็นคนชอบซื้อหวยเป็นคนชอบเสี่ยงโชค ไอ้ประเภทที่บอกซื้อบนมันออกล่างซื้อล่างแม่งเชือกนะเดินเข้าไปชิดติดกัน แม่งูทองคนเลขอะไรให้เขาเห็นรับวันก็นะสามสิบนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้เขารวยรวยรวย รวยแบบไม่รู้ตัว ใครไม่ขยับมายืนชิดติดกันให้เขาจนเหมือนเดิมแล้วกันหลวงปู่สาธุ อาแค่ติดพอนะไม่ต้องดันนะครับ เออเพราะงูหกตัวมันใหญ่ อ่ะดูงู โทรศัพท์ถ่ายนะอย่ามาถามว่าเลขอะไรเพราะงูกดผมไม่ตะโกนเลขให้ใครขอให้โชคดี และถ้าคนดูคนไหนวันนี้เห็นงูขดและเกิดวันที่สามสิบไปถูกหวยผมขอเงินมาผมไม่ขอเงินคุณ ถ้าคนไหนถูกหวยเอางี้ผมขออะไรอย่างได้ไหมครับสามสิบนี้ถ้าคนไหนมีโชคมากน้อยร้อยพันบุญวาสนาคุณแล้วกันไม่เกี่ยวกับผม ปีใหม่ปีนี้ซื้อเสื้อตัวหนึ่งนะครับเอากลับบ้านนะไปให้พ่อคุณ ซื้อผ้าถุงผืนหนึ่งนะครับเอากลับบ้านไปให้แม่คุณ ถ้าพ่อแม่เสียกันไปแล้วคุณซื้อสังฆทานลูกหนึ่งนะครับถวายพระซะ บางคนถามเฮ้ยซื้อไปให้ทำไมไอชีวิตที่ลำบากกันอยู่ทุกวันนี้นะ เพราะคุณลืมพระแรกในชีวิตนะครับ นั่นคือพระบิดาพระมารดาหลวงปู่บอกว่าพ่อแม่มีลูกสิบคน ให้ยากจนขนาดไหนท่านเลี้ยงลูกให้โตขึ้นมาได้แต่ทำไมลูกสิบคนโตมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไม่ได้ บางคนซ้ำร้ายตบตีด่าทอพ่อแม่ ใครที่ทำให้พ่อแม่น้ำตาไหลด้วยความเสียใจคนนั้นบาปนะครับไปขอขมาลาโทษพ่อแม่ซะนะแล้วชีวิตคุณจะดีผมพูดได้แค่นี้นะครับที่เหลือคุณจะทำไม่ทำแล้วแต่คุณนะเพราะชีวิตคุณไม่ใช่ผม อ่ะยุรีลงไปฝั่งนู้นอย่ามาลงฝั่งนี้มึงเห็นทรายไหมนี่ ไอ้ตัวนี้ ผมไม่อยากให้มันลงตายนะเพราะ ตัวเนี้ย มันบอบบางเลย อ่ะผมให้ดูแล้วกันอ่ะลงไปดูมันกดนะอย่ามาถามว่าเลขอะไรขอให้คุณโชคดีผมไม่มีอะไรมาขาย และถ้าวันนี้คนดูคนไหนไม่ถอยอาทินัดที่สอง บารมีองค์เทพทันใจถึงอยู่ไม่มีมาขายนะครับคนดูคนไหนที่รู้จักบารมีองค์เทพทันใจไปบูชาที่วัด ถ้าไปไม่ถูกมาจดที่วัดไปบูชาสั่งจองไปก็ได้นะค่าจะส่งสองร้อยบาท แต่ตรงนี้ไม่มีมาขายเพราะหลวงปู่ท่านสาปแช่งเอาไว้ใครของกูไปขายกินคนนั้นชิบหายสร้างขึ้นมาจากเนื้อกระไหลทอง สิ่งนี้ไม่มีมาขายนะครับไปบูชากันที่วัดหรือว่าคนดูคนไหนไม่มีโอกาสไปอันนี้ถ้าคนดูคนไหนคิดว่าบารมีองค์เทพทันใจ อยากได้แต่ไม่มีบุญวาสนาไปบูชาเพราะลำบากมันไกล อ่ะ ถ้าใครอยากได้อ่ะเหรียญทองแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะแจกให้คนดูที่นี่ไปบูชาถือว่าคนดูมีการเล่นแก้บนแต่เพราะที่นี่ผมไม่เคยมาแต่มาได้กันทุกคนนะ ผมจะให้คนดูที่นี่เอาไปสักเจ็ดเหรียญแล้วกัน เพราะผมมีของเหลือมาจากละหารทรายเมื่อวันนี้อ่ะผมให้คุณที่ดูที่นี่แต่เจ็ดคนรับปากผมข้อหนึ่ง ถ้าผมให้คุณไปใครมาขอซื้อต่ออย่าขายกินได้ไหมครับ รับปากผมได้ไหมล่ะว่าคุณจะไม่ขายใคร แขวนคอไว้อยากรู้สิ่งนี้เมตตาขนาดไหนคุณได้ไปคุณลองกำใส่มือขวานะลองเดินในตลาดนี้สักรอบ ดูคนที่เดินผ่านคุณมาอย่าว่าแต่เพศตรงข้ามอาเพศเดียวคุณจะมองคุณจริงไหม หนุ่มผมถึงอยากให้ได้บูชาหนุ่มๆแขวนคอถ้ามีเรื่องมีราวขึ้นมาอย่าไปด่าแม่เขาแล้วกัน คุณด่าแม่คนได้เป็นคนเดียวแมลงวันไม่ได้กินเลือดอ่ะที่ถ้าใครอยากได้ รับปากผมได้ว่าจะไม่ขายใครอ่ะของที่เหลือมาผมจะให้คนที่ดู แต่ผมมีอยู่แค่ในกล่องนี้นะ ถ้าหมดจากในกล่องนี้นะครับค้นเจอในรถแม้แต่องค์เดียวนะผมให้องค์ละหมื่น ไม่มีเพราะมันมีอยู่สิบกว่าองค์อ่ะดิคนดูคนไหนอยากได้ผมให้ แต่ผมมีอยู่แค่นี้แยกกันหน่อยแล้วกันแต่ผมจะให้แค่เจ็ดเหรียญนะ ได้ไปดูนะครับ หลวงปู่นะท่านให้เจ้าของร้านทองที่จังหวัดลำปางนะครับที่เป็นลูกศิษย์ท่านนะเลี่ยมทองมาให้ทองนี้เป็นทองตุ้มหูนะครับไม่ใช่ทองร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เขาเรียกว่าทองแปดสิบเป็นทองตุ้มหูผมให้คนดูเอาไปแขวนคอบูชา มีสร้อยใส่สร้อยให้คอมีรถติดรถมีบ้านติดบ้านแต่ให้แค่เจ็ดคนนะ จะขออะไรให้ขอทีละหนึ่งอย่างสิ่งไหนที่คุณไม่เคยได้ดูคุณจะได้ไหมสิ่งไหนที่คุณไม่เคยมีดูคุณจะมีไหมอ่ะผมให้ดูงูตัวใหญ่นะครับดูมันขดเลขแล้วกัน สาธุบารมีหลวงปู่ศิษยานุศิษย์ในการแสดงแก้บนหลวงปู่สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว บารมีองค์เทพทันใจที่เหลือมาลูกจะทำการแจกสุคนบ้านนี้ที่นี่ลูกไม่เคยมานะหลวงปู่ รับขวัญคนที่ดูที่เชื่อศรัทธามีบุญวาสนาถึงวาระจะหมดหนี้หมดสินมีอยู่มีกินให้ก็เห็นทันตาสมดังชื่อของท่าน รับขวัญเขาหนึ่งเดือนให้หมดหนี้หนึ่งปีให้มีอยู่มีกินใครได้กลับบ้านวันนี้สำเร็จผลสามสิบนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้เขารวยสักสองแสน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  ใครไม่เชื่อไม่ศรัทธาอย่าได้แต่สิ่งนี้โดนจิตโดนใจก็เดินจากลูกไป ด้วยนะโมพุทธายานะมะปะทะมะอะอุมาอุมาสาธุ อ่ะผมให้กันดูเจ็ดคน ไหนๆก็ให้อ่ะอีกไม่กี่วันหวยออกแล้ว ผมให้กระดาษแบบนี้ไปด้วย ในนี้มันมีเลขอยู่นะ เป็นเลขที่อยู่ในบาทน้ำมนต์ของหลวงปู่ท่านจดมาให้ แต่ขอร้องอย่างได้ไหมเอาไปดูที่บ้าน เห็นสองตัวเห็นสามตัวคุณดูที่งูขดกันนะจำเลขอะไร คุณเห็นเลขอะไรคุณจำมาไว้นะคุณกลับไปดูที่บ้าน ไปเปิดดูนะว่ามันตรงกับเลขที่งูขดไหมถ้ามันตรงซื้อน้อยๆเอาไว้ตัวละร้อย ขอร้องนิดนึง พ่อแม่พี่น้องผัวเมียเรียกกันมาดูนะขอให้รวยกันทั้งบ้านนะครับรับขวัญคนที่ดูปีใหม่ปีนี้ แต่ถ้าคุณเอากระดาษแผ่นนี้ไปเปิดให้เพื่อนดูขอให้คุณโดนแดกกันทั้งบ้านเลยอ่ะผมให้นะเอาไปรวย อ่ะผมให้ก็ดูเจ็ดคนเจ็ดคนผมไม่ขายบางคนบอกให้น้องชายมึงแจกฟรีหรือเปล่าเดี๋ยวฟังผมก่อน ผมให้คนดูแค่เจ็ดคนแต่คนยืนดูผมตรงนี้ยี่สิบสามสิบคน ผมไม่รู้ว่าใครเชื่อใครศรัทธาใครถึงวาระจะรวยผมไม่รู้ ผมขอคนใจถึงหน่อยได้ไหมผมให้เป็นการกันแย่งแล้วกันเพราะสิ่งนี้ผมไม่ขาย แต่ผมจะให้คุณดูตรงนี้ทำบุญกับทางวัดหน่อยได้ไหมครับ ให้คุณดูตรงนี้ ช่วยค่าจะส่งทางวัดแล้วกันเพราะสิ่งนี้ผมไม่ขาย ค่าจะส่งไหนคิดว่าแพงผมว่าเลยนะคุณเก็บเงินคุณเอาไว้ แต่ถ้าคนไหนคิดว่าเงินสองร้อยบาทบูชาความรวยเขาบ้าง เสริมดวงตัวเองรับขวัญปีใหม่ไม่แพง ถ้าคนไหนนะอยากจะลองให้ลองง่ายๆอย่าไปลองมีดลองปืนนะครับให้ลองกับหมา ถ้าหมาวิ่งเข้ามาจะกัดขาชี้หน้าหมาบอกสุนัขกัดตังปียังอมะกัดกูไม่เข้าเดินเข้าไปเตะปากหมาหมาไม่กัดนะ แต่ถ้าท่องให้ถูกนะไม่ใช่หมาเห่าห้องตกใจสุนัขกัดกูกัดกูงับนอนดิ้นอยู่ตรงนั้นเลยนะอันนี้ให้คนดูเอาไปฝากลูกฝากหลานแล้วกันลูกหลานใครนะกินข้าวอ้วกนมอ้วกนะผูกข้อมือเอาไว้ ลูกหลานใครความจำไม่ดีเอาวนหัวนะ วนแบบนี้นะครับบอกพุทธังเปิดเกตธรรมังเปิดเกตสังฆังเปิดเกตสติปัญญาจะดีความจำจะดีอันนี้ให้คนดู แต่ให้คนดูตรงนี้มันมีอยู่แค่นี้ แต่ให้คนดูตรงนี้ที่มีน้ำใจหน่อยได้ไหมเมื่อกี้ผมให้ทำบุญอันนี้ผมขอทำทานแล้วกัน ให้คนดูซื้อไก่งูกินหน่อยได้ไหมเอาเอางูขึ้นเสือหน่อย เอาอีนี่ขึ้นเสือหน่อยเออมันลงพื้นละ ให้คนดูซื้อไก่งูกินไม่ต้องร้อยไม่ต้องพันเศษตังค์แล้วกันลงๆกระเป๋าที่วัดเนี่ยเส้นเนี้ยดอกเนี้ยหนึ่งร้อยบาทนะ อันนี้ไม่ไม่ขายอันนี้ผมให้ แต่ให้คนดูตรงเนี้ยอ่ะซื้อไก่งูกินอันนี้ผมขออ่ะผมขอสักยี่สิบบาทพอ แพงไหมเงินยี่สิบบาทคนถ้าเงินยี่สิบบาทแพงอย่าไปเอาเลยครับของดีตะกรุดทองกับหลวงปู่อ่ะผมให้คนดูแล้วกันเอาไปผูกข้อมือ เออเงินแค่ยี่สิบบาท ฝากลูกฝากหลานครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปผูกข้อมือเอาไว้วันนี้ไม่มีค่าวันหน้าจะได้คิดถึงผม อ่ะดูงูดูงูเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ปล่อยงู อ่ะใครอยากได้ก็เชิญเอาไปผูกข้อมือให้ลูกให้หลาน เงินแค่ยี่สิบบาท อันนี้งูทองคำปล่อยออกให้ดูแล้วนะครับตามคำมั่นสัญญา เอออย่าให้มาลงพื้นมากเดี๋ยวทรายมันจะเข้าเก็บ อ่ะพี่น้องดูงูนะ เห็นกันทุกคนอ่ะคนไหนอยากได้ตะกรุดก่อนหลวงปู่ก็เชิญอ่ะผมขอสักยี่สิบบาท เออ เอาไปฝากลูกฝากหลานใส่ข้อมือให้ลูกให้หลาน เออเวลาลูกหลานไปโรงร่ำโรงเรียนรถเฉียวรถชนลูกหลานไม่เป็นไรจะได้คิดถึงผม อ่ะมันเลยแล้ว อ่ะขอตัวนี้เก็บนะครับเห็นงูกันทุกคนนะ ด้านนี้ผมจะขอยุติเสียงแล้วกันให้พี่น้องไปซื้อกับข้าวกับปลา เออจับจ่ายซื้อสินค้า คนไหนไม่เข้าใจอะไรก็มาสอบถามอยากได้แล้วก็มาติดต่ออ่ะขอพี่น้องทุกคนโชคดีครับขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกคน
พี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ตั้งมีเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวบรรณ์เด้อครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ